You've got two into that leather.
Yes, I think the price that
Yes, okay, £60.
It's going to be a bit tight, I think.
Very tight, but on the other hand, it's the thing to find another one. The last item that you could find but many, many times is this type of shape of furniture, Georgian or Edwardian, whatever it may be, it is pretty common.
Yeah, well, this one is beautiful. Dates from around the 1790s, and it's that typical neoclassical helmet shape, but it has got a few faults with it, unfortunately.
What, dents, splits?
Dents, splits, so I put an estimate of 25 to 40, and I just know that that's going to be a bit of a struggle when it comes to the buyers.
Yeah, I'm going to pay £55, which could tip them.
Sure, there's going to be another bid. There's two people hovering and looking like they're going to go. Going once, twice, third and final chance.
£60, thank goodness for the internet. It's plus £5 on that. So you were 25, then you lost 5, then you just made 5, so you're back at plus 25. Wow. Now, what about the bronze? No, you're not going with you sure?
No, not
You are not going with the
Do I see now? 30 got a bid in two. At £30 bid in two now. Do I see at 30 got a bid two? Is that a bid in the back row? No. At £30 bid two or not now then selling at 30.
สวัสดีครับพี่น้อง สวัสดีครับ สวัสดีวันหยุดนะฮะวันนี้ไม่ใช่วันหยุดหรอกฮะพอดีเพิ่งเลิกงานมานึกอยากกินตำแตงใส่ปลาแซลมอนนะฮะก็เลยมาตำแตงแซ่บๆกินนึกอยากกินเปรี้ยวๆเผ็ดๆพี่น้องเหยอยู่ที่ทำงานนึกขึ้นมาก็อยากนะฮะอยากกินของลุงเขากินเป็นไก่นะฮะเป็นไก่ทอดนะฮะของลุงเป็นแกงไก่ทอด เพราะว่าแกไม่กินของดิบ ไม่กินของดิบของเผ็ด <laughs> แกเห็นแกยังตกใจเลย โอ้ตายแล้วทำไมเธอกินขนาดนั้นไม่กลัวท้องเสียเหรอไอเราไม่เสียอยู่แล้ว ท้องมันด้านชา <laughs>
17 34, you're plus 33.
อืม
Spicy?
Yes, very spicy today, and I put many lemon also.
Here we go then. Here it comes.
Edwardian silver crown bookmark with embossed silver handle this time. Birmingham 1905. What should
ไม่ได้ทำคลิปมาเป็น
£50.
เมื่อศุกร์ที่แล้วก็ไปหมอนัดไปตรวจฟัน ว่าจะทำคลิปก็ไม่ได้ทำวันนี้ก็เลยถือโอกาสมานั่งกินปลาแซลมอน แล้วก็กินทำคลิปลงให้พี่น้อง เดี๋ยวครับว่า เอ๊ะหายไปไหน <laughs>
45, 48, 50 now.
Something melodic about it.
No, that was a definite
ปลาแซลมอนสดมากพี่น้อง
This time.
ปลาแซลมอนมันมีหลายอย่าง มันมีปลาแซลมอนสำหรับแบบว่า
Plus
เฮ้ยเผ็ด
£53 at the end of the day.
สำลักเลย ไอ้นั่น
Well,
เป็นปลาแซลมอนสำหรับเอามาทำเป็นพวก กินสุกนะฮะพี่น้องทำไอ้ สเต็กปลาแซลมอนทำนู่นทำนี่ของสุกๆนะเขาก็จะมีต่างหากแต่อันนี้มันเป็นปลาแซลมอนที่ เขาใช้กินดิบอะพี่น้องที่คือร้านญี่ปุ่นอะไรเขาก็จะเอาไป แต่ราคามันจะแพงกว่า มันจะเป็นสดมากเลยเขาจะขาย
I can't tell you the warm and blissful feeling I have when both teams are going home with cash.
ดูกรรมวิธีของเขาแล้วนะฮะคือเขาแล่ออกมาเป็นชิ้นเสร็จเรียบร้อยแล้วเขาเอาไปใส่ฟิตเพื่อฆ่าเชื้อคือน้ำแข็งทำให้มันแข็งครับพี่น้องทำให้มันแข็งแล้วมันฆ่าเชื้อโรค
Today, I'm afraid.
ฆ่าพยาธิทุกง่ายๆนะถ้ามันมีตัวพยาธิตัวอะไรเงี้ยมันก็จะฆ่าพยาธิแล้วเสร็จปุ๊บเขาก็จะเอาไปเอามาละลาย แล้วออกมาขายอีกทีหนึ่งก็คือหมายถึงว่า ก็คือปลอดภัยอ่ะพี่น้อง
£25.
เราก็ไม่ต้องกลัวเรื่อง แล้วมันไม่มีกลิ่นคาวเลยแปลกมากเลย ปกติกะหรี่มันก็ชอบ กุ้ง กุ้งดิบก็ยังกินไม่เป็นเลย เวลาจะทำส้มตำอะไรอย่างเงี้ยก็เอากุ้งไปลวกแล้วมาใส่
The three.
แต่ปลาแซลมอนเราก็กลับกินได้เพราะว่าเราไปกินอาหารร้านอาหารญี่ปุ่นเราก็ กินพวกปลาแซลมอนอะไรอย่างเงี้ย มันก็กินได้เนาะ แปลกแล้วมันไม่คาวอ่ะเนาะถ้ามันคาวคงกินไม่ได้อ่ะ เป็นคนที่แพ้อะไรคาวๆแล้วจะ กินไม่ได้เลย คายทันทีแต่ทีนี้มันปลาแซลมอนมันไม่มีกลิ่นเลยปลาแซลมอนปลาทูน่าเนี่ยไม่มีกลิ่นคาวเลยพี่น้อง
What's this one?
I forgot the name of
Bamboo.
No. กัดดองเขาว่าอะไรวะ จำไม่ได้แล้ว No, I don't know. <laughs> อืม
Ladies and gentlemen,
มือดีกว่าถึงจะแซ่บ อืม ขอมือหน่อยเถอะ
most gifted psychic medium,
เลิศมาก รสชาติ นึกอยาก กินพวกส้มตำพวกอะไรเงี้ยมันต้องนึกอยากพี่น้องมันถึงจะอร่อย ถ้าเราแบบว่า
Now remember, we're all
ยิ่งเรากินคนเดียวเงี้ยเราต้องให้อยากอยากเราถึงจะอย่างเงี้ยแต่ถ้ากินกันหลายๆคนนะไม่ต้องห่วง
Now you and I know that no one is ever truly lost. Simply hidden from view.
คนนั้นทีคนนี้คนแย่งกันกินอ่ะอร่อยแน่นอน
Are you all right, Mr. Hurd?
Is it worth it, I ask myself? I think so. The finest breast of Aylesbury duckling, served with a delicate salad
ส้มตำนี่กะลินตำปลาร้านะครับพี่น้อง ตำปลาร้า
puree of apples, sage, and onion,
ตำแตง
accompanied by white
มะละกอก็มีแต่
potato
ขี้เกียจสับ
and that Philistine
ไม่นึกอยากกินตำมะละกออยากกินตำแตง
classical mustard. At least you chose English mustard. It's no comfort.
Henry?
In the chicken house. She'll be out in a minute.
Don't you want?
Let's
Sometimes I think he talks to those chickens more than he talks to me.
Cheaper than therapy, Mrs. Crack.
Not when you consider the heating and lighting, not to mention the food. What are those chickens
พรุ่งนี้วันหยุดกลิน
Not productivity.
แต่มันจะไม่มีเวลาทำคลิปเพราะกลินจะไปซิดนีย์
No incentives.
จะไปซิดนีย์ จะไปทำธุระเรื่องเอกสารเกี่ยวกับวีซ่า ต้องออกจากบ้านตั้งแต่เช้า
Those birds are so mellow, they're
กลินกะว่าจะนั่งรถไฟไป
hardly a good position.
คือรถก็มีก็เป็นเราไม่อยากขับไปเพราะว่ามันใช้เวลาขับประมาณ
To what?
3-4 ชั่วโมงก็ไม่อยากขับรถอ่ะเหนื่อยอีกอย่างลุงแกก็แก่แล้ว
No. The bird
ไม่อยากจะให้แกขับรถไกล
I was only joking, right? Well, it was an extremely poor
ๆพรุ่งนี้ต้องตื่นแต่เช้า
Salmon,
Yeah.
tomato.
Yeah.
You tread on sacred paths.
Cucumber.
Remember, no man shall see me and live.
Yeah.
They're getting worse.
He's getting out of hand.
Tomorrow we got to the train what time?
I'll catch you up. Couldn't it wait?
Catch the train at 8 o'clock.
Life and death. Don't think we're not grateful for Mr.
8 o'clock morning
Bell's contribution
at here to Sydney.
And I'm sure if we ever need a help
To Newcastle.
Faith.
To Newcastle.
And then change.
In what way?
Mm-hmm.
She's playing the Middleton
And change the train.
Yeah.
Been receiving threatening letters.
And how long we got in the Newcastle to?
I don't know.
Any idea you sent them?
Around 3 hours.
Thought Mr. Bell was psychic.
The drive get from Newcastle to Sydney,
Yeah.
I'm sure the boys at the station take it.
2.5 hours.
นะฮะ
Faith wants you to handle it. She knows you.
I rarely involve myself in individual cases these days.
What did the press call it? The need to know factor? And if anything were to happen to Miss Ravel,
Is there some sort of a threat?
Faith is the guardian of a
หนึ่งชอบกินมะนาวหรือเอามะนาวอีกนิดนะพี่น้อง
I don't have to tell you that.
The possibilities are endless. Yes, supermarkets fight over a nighttime call, thank goodness. I'm thinking of cultivating wild mushrooms.
Cultivating wild mushrooms, Henderson, is a contradiction in terms. Mind you, so's a big market not
Mr. Fisher seems to.
Please.
Thursday.
What
เอามะนาวมาบีบใส่พี่น้องเหย กลินชอบกินเปรี้ยวๆ
It's Thursday, sir.
ยิ่งกินของสดๆแต่เปรี้ยวๆ
You don't have a golf trolley somewhere?
อร่อย
You pull a golf trolley, Crabbe.
อ๋อ too spicy.
Have you heard of Faith Ravel?
No, I can't say I have, sir.
Psychic medium's got a show down at the theatre. She can see the news.
All right.
Yeah.
Obviously the work of some religious
แซ่บ
Not life-threatening, would you say?
Well, I'm not a psychic, sir.
Miss Ravel claims to have no idea who sent them. Her psychic powers are not programmed to deal with hate mail, apparently.
Well, if you could be brief, sir, I'm needed in the kitchen.
What is the dish of the day?
Boiled pig's head, sir. You were saying?
About 3 years ago, a local GP, Dr. Madden, was assaulted on a night call by a couple of junkies after drunk. Dreadful business.
And what's that got to do with Faith Ravel?
It was information supplied by Miss Ravel that led to the arrest of the assailants.
Ah, law-abiding citizen.
Not exactly.
Not exactly, sir.
กินข้าวลงไปหน่อยวันนี้เพราะ ว่า
Miss Ravel came by this
จะแสบท้องพี่น้องกลิ่นตำเผ็ด
dubious source.
ไม่ได้นับพริกอะจับเลยเป็นกำมือใส่ไปเลย
Psychic
เผ็ดจริงๆพริกปลูกเองด้วย
Right.
Crab.
Sir, I'm trying to run a restaurant.
Nice chicken.
Hmm. Right.
Would you please find something for the Assistant Chief Constable to whip? That seems to be his forte.
Crab.
Look, sir, it's either here or nowhere. Now, a vision, you were saying.
Honey and mustard.
Naturally, when Ravel first turned up at the Hague, I dismissed it as some sort of nutter. Well, the world's a broad church.
And you were desperate for a result.
Of course, I insisted on a press embargo.
Well, she agreed to that?
At the time.
At the time, yeah, yes. And now?
Our manager, Jim Shea, wants me to handle Miss Ravel's present difficulties personally.
Or else he'll go to the press. Yeah, well, you can just see what the tabloids will make of that. Senior police officer consults psychic medium.
Salmon nice.
Yeah, very good.
Mind you, it didn't do Ronald Reagan any harm.
That's why expensive.
Crab, a woman's life has been threatened.
Hmm.
Oh, come on, sir. You don't seriously expect me to abandon my kitchen to babysit some second-rate fork bender, do you?
Cambridge will pick you up at 2. What exactly have I been making?
Gooseberry fool, sir.
Breaking stories that matter to you.
There's a new COVID threat for Sydney. New South Wales Health has told 7 News.
The news breaks here first.
In breaking news, police are hunting a rogue driver.
Be the first to see it.
We have these pictures just in.
Our cameras were there the moment rescue crews brought him ashore.
Be the first to know.
As the world adapts, the virus
ขาดปูดองตำแตง
million doses
ที่จริงปูดองก็มีแต่ว่ามันไม่ได้เอาออกฟรีซไว้พี่น้อง
7 News.
เพราะเราไม่ได้ตำกินบ่อย จะเอาไว้ข้างนอกก็กลัวมันเสีย ก็เลยเอาเข้าห้องฟรีซไว้ มันแข็งเลยทีนี้เนี่ย
Found the power
เนาะปกติต้องเอาละลายไว้
Makes missing impossible and killing bugs inevitable.
มันไม่ใช่เป็นปูดองเค็มพี่น้องเป็นปูจืดอ่ะ
RSPCA
มันเสียง่าย
Feeling. That feeling of getting up to 80% of your eligible vet bills reimbursed. And knowing you can claim
ถ้าเป็นปูดองเค็มก็คงไม่เสียเอาไว้ข้างนอก
with no excess to pay. There are 4 levels of award-winning cover to choose from, plus a portion of your first year's premium.
ปูจืดเอาไว้ดูดกล้ามมันโอ้โหสุดยอด
Experience that RSPCA pet insurance feeling today. Call 136 137 or search RSPCA Pet Insurance now.
เผ็ดมากพี่น้อง
เผ็ด
โทษทีนะฮะมูกไหลเลยอ่ะ
Just a few more minutes, Mark.
One full of goodness.
ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว
When COVID hit, Shane stopped working from home. Because he was at home more, he switched to Youi and saved $537 on
ถ้าเราเผ็ดๆอย่างนี้นะ ถ้าไปกินน้ำนะพี่น้องเหย
Your insurance should
กินต่อไม่ได้เลย
You insured.
เราต้องทนแล้วก็กินไปเรื่อยๆ ถ้าไปกินน้ำมาไม่ได้เลย นอกจากว่ากินเสร็จแล้วแบบว่า ดื่มนมไปสักแก้วหนึ่งแก้ปวดท้องด้วยแล้วก็
Plus free delivery. Cost of food additional.
So call Jenny Craig now.
Colorbond, made by Australia.
Think you'd be surprised to see the difference it makes when you show kids a little bit of respect.
You were saying?
This rookie's got his own style.
There's a riot going on.
But his biggest fight is
กาดดองกระป๋องกานกพิราบ
the new season of The Rookie.
เอามาแก้ม
This program brought to you by Beds R Us.
เผ็ดมากพี่น้องเหย
Afternoon. I have a room booked. The name's Cambridge. Room 5, that's your friend Mr. Raz requested. Would just like to sign one.
Hardly an auspicious start.
กลินจะเข้าไปทำธุรกิจที่ซิดนีย์ไปที่สถานทูตไทย
Theatre, not the easiest of places.
ต้องได้ไป2วันพี่น้องต้องลางานอีกวันหนึ่งเพราะว่าที่โทรไปถามที่สถานทูตแล้วเขาจะทำเป็น
Yeah.
เขาเรียกอะไรอ่ะ
You've got yourself settled in.
เขาจะทำเป็นภาคภาษาไทย
Phone the local newspaper.
แต่กลินต้องการเป็นภาษาอังกฤษ
Meanwhile,
คือทำใบรับรองใบอะไรอย่างเงี้ยแต่ต้องคือทางทูตเขาออกให้เป็นภาษาไทย
Inspector Crabbe.
แต่กลินต้องเอาไปได้จากทางสถานทูตสแตมป์อะไรเรียบร้อยแล้วเสร็จปุ๊บก็เอาไปแปล แปลเสร็จปุ๊บก็กลับเอาไปให้สถานทูตสแตมป์ที่ตัวแปลที่เป็นภาษาอังกฤษอีกทีหนึ่ง
You know, your
ถึงจะใช้งานได้
headlines in the local
วุ่นวายมากต้องกลับไป2รอบ จริงๆแล้วอ่ะ
Wasn't it?
เขาก็น่าจะ
Oh, not to our potential assailant, no.
ทำภาคภาษาอังกฤษให้เราสถานทูตอ่ะเขาก็ไม่ทำ
Have you mentioned
เรายื่นคำร้องเป็นภาษาอังกฤษก็น่าจะทำภาษาอังกฤษให้เรานะเพราะเราจะเอาเราอยู่ต่างแดน
Interest if the press were not.
เอาเป็นภาษาไทยใครเขาจะเอาอ่ะ
And now I've got to ask you a rather obvious and boring question, I'm afraid.
สรุปให้เราเสียเงินสองสามต่อพี่น้อง
I have no idea.
ข้าราชการไทย
Any recent disagreements?
โอ้ยไม่ว่าละ
Well, although
<laughs> ไม่ว่าละ
people who are contacted don't necessarily hear from my lips what they would like to hear.
เขาว่าไงก็ว่างั้นดีกว่า
Well, if anyone springs to
พูดไปก็จะยาวเนาะพี่น้อง
I can tell you, Inspector, I find this entire business extremely unnerving.
จริงๆดิ้นได้ก็น่าจะดิ้นให้เราพูดอย่างนี้เฉยๆให้เราเสียเงินสองสามต่อเสียเงินไม่เท่าไหร่หรอกพี่น้องเสียเวลาเราต้องลางานลาการก็เสียเงินนั่นแหละ
Employees or
ลางานก็คือเสียเงินรายได้
How long have you been a medium?
Well, I was a librarian until 2 years ago. I gather from Mr. Fisher that you
ไปก็ไม่ใช่จะทำฟรีนะพี่น้องจะทำเอกสารแล้วก็ไม่ได้ว่าจะทำฟรีเราก็ทำแล้วก็เสียตังค์
Please do.
เสียค่าธรรมเนียมตามปกติก็เสียตังค์เหมือนเดิม
Detective Sergeant Cambridge is just opposite. She'll be keeping an eye out for you. If you do
งงระบบราชการ
please let her know.
เผ็ดมากพี่น้องเลย
Have they got the builders in next door?
I don't think so.
กลินเผ็ดมากเลยกลินขอตัวปิดคลิปไปเท่านี้ก่อน
What's this?
เดี๋ยวจะน้ำมูกน้ำลายไหลพี่น้องเลยเสียมารยาทอีก เอาไว้เจอกันคลิปหน้าเนาะ
I thought I might take you out tonight.
คลิปนี้
Oh, what about the restaurant?
กลินใครชอบคลิปนี้ก็ลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe กลินด้วยนะครับ
Where are we going?
คลิปนี้ขอตัวไปก่อนนะฮะบ๊ายบาย สวัสดีครับ
Bye.
What are we going to see?